อ่าเสียงไก่ขันครับเหมือนย่างเข้ามาในติมิติอีกมิติหนึ่งเลยครับ ทุกคนแบบโอ้ถ้ามาตอนแรกนี่แสงน่าจะงามแฮงครับ เหมือนทะลุเข้ามาอีกมิติหนึ่งครับก็เบิ่งเรือนหลังคาแป้นกระแตไม้ไผ่จังซี้นะต่อไปก็บ่มีให้เบิ่งแล้วหลังคาเดียวแซ่บบ่แซ่บบ่อืมแซ่บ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 บ่นะ โอ้นี่นะครับบรรยากาศเด็กน้อยครับเด็กน้อยมาเนาะอุ้ยอันนี้ก็กินข้าวปากเลยอุ้ย <laughs> นี่บ่หลายครับเงินสิเบิดว่าคั่นนี่ไปค้นหาในกระเป๋าพ่อพอดีใบแสน เชื่อบ่เด็กน้อยในบางคนผมเชื่อได้ว่า ผ่านไปสิบกว่าปียี่สิบปีมันก็ยังสิจำได้เลยครับบางคนนะครับว่ามีคนคนหนึ่งที่มาถ่ายคลิปแล้วก็มีอ่า เขาหยังมาถ่ายคลิปแล้วก็มาแจกขนมจังซี้นะก็จะเป็นความทรงจำหนึ่งของเด็กน้อยครับบางคนเด็กน้อยน้อยก็สิเป็นแบบลางๆเลือนๆนะคือผมบางเทื่อคือกันผมก็ยังจำได้ว่ามีคนสมัยกี้เนาะมาแล้วก็เอาขนมไข่เจียมมาแลกเอายาง
สวัสดีครับทุกๆคนครับสวัสดีครับก็สำหรับคลิปคลิปนี้ อี พี นี้ครับ ผมก็ขับรถผ่านพอดีครับเป็นบ้านที่ผมเคยอยากเข้าอยู่ครับแต่ผมก็บ่เคยได้เข้าจักเทื่อมา สามสี่ ปีมีแต่ขับผ่านครับเพราะว่าเส้นทางเส้นนี้ที่เราเห็นนี่ก็สามารถที่จะไปอ่าเมืองอัสสะพรแขวงสะหวันนะเขตได้ไปฮอดก็จะเป็นทางเลขสิบครับทางเลขสิบซึ่งซุมื้อนี้ก็ยังอ่าเป็นทางแดงอยู่แต่ว่าก็ได้รับการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับอย่างเช่นอ่าไฟฟ้าก็เริ่มมาแล้วครับถนนหนทางก็มีการปรับในบางช่วงบางพื้นที่ปรับในบางพื้นที่ครับก็สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ผมจะบ่ได้ไปทางพีนะครับผมจะพาเข้าบ้านครับพาเข้าเบิ่งหมู่บ้านชนบทอ่าในสปป.ลาวครับก็คือบ้านผาหอยนะครับเพลงมาแล้วเราต้องเข้าไปแล้วครับบัดนี้ รู้สึกว่าเสียงเพลงสิมาแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศเบิ่งวิถีกันครับหมู่บ้านชนบทในสปป.ลาวอีกหมู่บ้านหนึ่งครับ ผมก็เลาะเข้ามาในหมู่บ้านครับตอนนี้ บ่เคยเข้ามาครับเพิ่งเคยเข้ามาคือกันครับเทื่อแรกในชีวิตครับ มาก็มาพ้อผู้บ่าวพอเออผู้บ่าวคือลี่ผู้บ่าวมันพาหอย <laughs> แล่นเข้าป่ามาเล่นอิหยังครับ ทางหนึ่งจะเห็นภูเขาครับฉากหลังจะเป็นภูเขา อู้เรือนก็ยังมีกระแตไม้ไผ่อยู่ครับหลังคาสังกะสี อ่าเก่าๆครับแล้วก็กระแตไม้ไผ่ครับ กลับมาฝั่งขวาครับฝั่งขวาฝั่งนี้ก็จะมีต้นบักพร้าวมีหลังคาแดง อู้ภูเขางามแรงครับเทือกเขา นี่หลังคาแป้นครับนี่ อ๋อ อืม นี่ครับอีกหม้องหนึ่งครับที่ผมแบบเป็นถือว่าเป็น signature อีกอย่างหนึ่งอนาคตต่อไปสิบ่ได้มีบ่ได้เห็นบ่ได้เบิ่งแล้วครับตั้งแต่กี้ผมมา สามสี่ ปีเนี่ยเยอะมากครับ หลายแรงครับแต่ละหมู่บ้านแต่ละอันนี้ในเขตอ่าเมืองไชบัวทองนี่ครับแขวงคำม่วนนี่หลายแรงครับ ตามเส้นทางไปทางเลขสิบก็หลายครับแต่ช่วงนี้ผมกลับไปอีกรอบหนึ่งปีกายนี่บ่ค่อยเห็นแล้วครับหลังที่เคยเห็นหลังที่เคยงามๆก็ถูกม้างถูกเปลี่ยนไปผมได้ข่าวว่าช่วงหนึ่งครับอ่ามีคนมาซื้อครับมารับซื้อ มารับซื้อ มารับซื้อไม้ตรงเทิงอะนะ เป็นพ่อค้าเวียดมั้งครับเขาว่า มารับซื้อแล้วเขาเปลี่ยนหลังคาให้พร้อมนะครับ เปลี่ยนหลังคาสังกะสีให้พร้อม ก็ โอ้บรรยากาศแบบดีครับ มีต้นมะพร้าว มีกอไผ่แล้วก็ตากเสื่อตากผ้าแล้วก็มีเหล้าหลังคาขนาดเหล้าก็ยังเป็นหลังคาแป้นครับ คักขนาดเลยครับ บรรยากาศฮั้วที่ๆครับเห็นแล้วก็คิดฮอดเห็นบักหญ้าแต่กี้เป็นเด็กน้อยแล่นเล่นตามฮั้วตามคือตามแคนี่ขาติดบักหญ้าเต็มอยู่ โอ้ ฟีลแบบบ้านๆครับ บ้านผาหอยเมืองไชบัวทองแขวงคำม่วนสปป.ลาวครับ ไปกันต่อครับ โอ้สุดยอดบรรยากาศเลยนะครับกลางเว็นก็มีคนนอนเว็นนะครับในเรือนในซานก็ถือว่าเป็นบรรยากาศเป็นฟีลอีกแบบหนึ่งครับที่บ่ค่อยได้เห็นบ่ค่อยได้พบบ่ค่อยได้พ้อครับ เดี๋ยวผมก็จะขับรถเลาะไปเรื่อยๆครับเลาะเรื่อยๆตามที่พอไปได้ให้เบิ่งครับโอ้ยฮั้วไม้ถี่ๆครับไม้นี่ก็น่าจะเป็นเศษไม้ที่เหลือจาก อ่า จากการ เลื่อยไปเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานนะครับ เบิ่งติล่ะครับไม้เล้าแบบใหญ่เลยฝั่งขวามือนี่ก็จะเป็นวัดนะครับแต่ก่อนที่จะเบิ่งวัดเบิ่งบ้านหลังนี้ก่อนเสียดายบ่แม่นหลังคาแป้นครับ โอ้สุดยอดเลยขับรถมาครับบ่ได้ไกลแรงนะครับแต่ว่าร้อนชิบหายเลย แดดร้อนๆครับถือว่าฤดูฝนก็เริ่มจะใกล้จะผ่านไปแล้วก็จะเหลือแต่ฤดูหนาวใกล้อ่าใกล้เข้ามาแล้วครับปลายฝนต้นหนาวครับเดือนนี้ครับก่อนที่จะออกพรรษากันหลังออกพรรษาผมก็คิดว่าน่าจะเป็นช่วงฤดูหนาวค่อนข้างที่จะเต็มโตแล้วแล้วก็อาจจะมีฝนประปรายในบางมื้อบางเว็นเพื่อที่มันห่ำอ่าห่ำเม็ดข้าวพอได้ข้าวเหี่ยข้าวล้มจั่งซี้นะครับ กะด้อกะเดี้ยต้นมะขามเห็นเห็นต้นมะขามแล้วคิดฮอดสมัยเด็กน้อยเดะยามมะขามหมากก็สิมันหล่นก็สิมาเก็บเก็บใส่ถุงแล้วก็อีกอย่างอย่างหนึ่งก็คือยามบุญบั้งไฟบุญบั้งไฟผมก็สิเจาะ เจาะต้นมะขาม เพื่อที่จะอัดบั้งไฟนะครับอัดเถือดบั้งไฟนะครับ บรรยากาศแบบบ้านๆครับแต่ว่าความทันสมัยก็เพิ่มขึ้นมาก็อย่างเช่นรถไฟฟ้าครับแล้วก็มีรถมอไซค์รถไถจั่งซี้นะครับแต่ว่าความดั้งเดิมก็ยังมีอยู่อย่างเช่นกระแตะไม้ไผ่แล้วก็กระแตะไม้ไผ่แล้วก็อ่ายังมีหลังคาแป้นอยู่ครับ อ๋อหลังนี้ได้บรรยากาศแรงเลยครับถ้าเฮ็ดดีๆนี่เฮ็ดเป็นบ้านสวนนี่แฮ่งคักเลยครับเพราะพื้นที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ครับถ้าสร้างบ้านอีหลีนี่ได้แบบหลายหลังเลยครับได้เยอะมากครับก็ถือว่าเป็น อ่าอิหยังที่แบบ เข้ามาเห็นแล้วคิดฮอดคิดฮอดคิดฮอดเลยครับตอนเป็นเด็กน้อยครับแล้วก็สังเกตทางบ้านนี้นะครับเป็นเส้นทางที่กว้างที่ใหญ่เดะครับถือว่าในอนาคตรองรับการขยายตัวของเมืองได้เลยเพราะว่าบ้านนี้บ่ได้ไกลเมืองครับเมืองก็สิขยับขยายมาทางพี้เพราะโรงเรียนมัธยมประจำเมืองก็อยู่ฝั่งนี้คือกันโซนบ้านผาหอยคือกันแล้วก็ เป็นหมู่บ้านที่แบบว่า ถนนหนทางน่าจะสะดวกสบายครับเพราะว่าเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างจะกว้างครับชาวบ้านเขาจะเหลือไว้กว้างจักหน่อยแต่มักมักมักตัวนี้ครับนี่ ต้นบักม่วง สูงๆใหญ่ๆครับ ต้นบักพร้าว สูงๆเรือน หลังคาแป้นครับ ยามจิโปมยามจิหล่อเนาะขุดจิหล่อนะครับห้องน้ำก็อยู่ทางใต้ครับพี่ได้บรรยากาศนะครับคือฮอดคือฮอดตอนเด็กน้อยครับมาเห็นก็ได้บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นแต่ว่าผมคิดว่าจากสามปีสี่ปีน่าจะเปลี่ยนไปเบิดแล้วล่ะครับเพราะว่าขนาดผมมาลาวเกือบอ่าเข้าปีที่สี่เนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนไปหลายหม้องหลายบ่อนครับอย่างเช่นที่ผมบอกว่าก็คือหลังคาแป้นน่ะก็คือเปลี่ยนไปเบิดแล้วครับหม้องบางหม้องก็บ่ให้มีให้เบิ่งบ่มีให้เห็นแล้วเดี๋ยวก็เดินทางต่อครับสิไปเรื่อยๆเพิ่นพู้นล่ะครับตามซอกตามซอยไปมีหยังดีๆผมก็จะลงถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งครับเบิ่งครับถนนหนทางแบบผมโอ้คือบ้านผมแต่กี้เลยนะครับทางกว้างๆครับเบิ่งติล่ะโอ้ยเรือนกระแตไม้ไผ่กระดอกกระเดี้ยครับเออบ่แม่นเรือนกระแตไม้ไผ่แหมหลังคาแป้นแหมครับอืมแบบงามครับนี่คิดฮอดแต่กี้นะขึ้นเรือนไปขึ้นซานไปแล้วก็จะมีอ่าปลูกผักปลูกหญ้าตากผ้าตากแพรครับเป็นเรือนซานเรือนพ่อใหญ่ผมก็แบบนี้เลยแต่กี้น่ะผมจำได้เลยครับอ๋อมาฝั่งนี้อลังการงานสร้างอ่าเสียงไก่ขันครับเหมือนย่างเข้ามาในติมิติอีกมิติหนึ่งเลยครับทุกคนแบบโอ้ถ้ามาตอนแลงนี่แสงน่าจะงามแรงครับเหมือนทะลุเข้ามาอีกมิติหนึ่งครับก็เบิ่งเรือนหลังคาแป้นกระแตไม้ไผ่จั่งซี้นะต่อไปก็บ่มีให้เบิ่งแล้วหลังคาแป้นนี่ก็สิน่าจะเบิดแหละอ๋อเสียดายตัวนี้ก็อันนั้นแล้วม้างแล้วเบิ่งติล่ะบรรยากาศครับกลางวันนะครับก็นอนวันนั่งในร่มนั่งใต้ตารางเรือนครับถือเป็นบรรยากาศแบบดั้งเดิมโอ้ยกำลังเคยพ้อผมอยากย่างอยากสัมผัสซื่อๆเดะครับถ้ามีคนผมก็สิถามให้เบิ่งสิพาเบิ่งครับออนซอนขนาดอากาศค่อนข้างดีเดะครับอยู่ใต้ร่มนี่เย็นเย็นนะครับเมื่อกี้ผมย่างเข้าไปเล่นนำอ่าคนเพิ่นนอนวันอยู่ในเรือนนะครับเมื่อกี้นอนแบบเย็นนะครับลมมันจะดีเพราะว่าอากาศแถวนี้มันจะเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ธรรมชาติครับอันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำที่เฮ็ดอยู่เทิงเรือนเลยต่อท่อมาแบบนี้เลยครับโอ้คักแรงครับยอมยอมยอมสุดยอดบรรยากาศเลยครั้งหนึ่งได้มาเห็นได้มาเที่ยวได้มาพ้อครับบ้านผาหอยเมืองมหาเอ๊ยเมืองไชบัวทองแขวงคำม่วน สปป.ลาวได้มาเก็บบรรยากาศไว้ให้ทุกๆคนได้เบิ่งครับอนาคตต่อไปนี่ผมบอกเลยว่าทางเส้นนี้คันบ่เป็นลาดยางก็เป็นคอนกรีตครับทางเส้นนี้ผมเห็นอีกอย่างหนึ่งครับทุกคนครับบักเฟืองเห็นบ่ประกอบกับบ้านหลังนั้นพอคิดฮอดเดะคิดฮอดตอนเป็นเด็กน้อยนะต้นบักเฟืองมาแล้วก็เก็บตื่นเช้ามาก็ต่อยบักเฟืองหรือว่ากลางวันต่อยบักเฟืองกินส้มกินเมี่ยงกินแซวอยากเก็บผักเก็บหญ้าเก็บอยู่เทิงเรือนครับเพราะเป็นเรือนครัวอยู่เทิงเรือนคักอีหลีครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตครับได้มีโอกาสมาเก็บภาพบรรยากาศต่อไปจะเปลี่ยนไปเบิดครับนี่คือบ้านหลังนี้แต่ก่อนก็เป็นกระแตะไม้ไผ่เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนไปละเฮ็ดใหม่ต่อใหม่เฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดห้องส้วมเฮ็ดหยังมีการพัฒนาขึ้นเดี๋ยวนี้ก็เป็นแปะไม้ไผ่ซุมื้อก็เป็นสังกะสีเบิดละ โอ้ความอุดมสมบูรณ์กล้วยเครือใหญ่อีก ออนซอนนะครับ มันเป็นวิถีแบบบ้านๆนะครับเป็นวิถีแบบบ้านๆแล้วก็เป็นบรรยากาศแบบดั้งเดิมนะครับแต่ก็แต่ก็เริ่มจะผสมผสานในสมัยใหม่แล้วครับอย่างเช่นมีรถไฟเอ่อรถไฟฟ้ารถมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีอ่า นี่ห้องน้ำก็จะเป็นจากห้องน้ำไม้กับห้องน้ำสังกะสีก็จะเป็นห้องน้ำปูนไปเบิดแล้วนะครับ อู้บ้านหลังนี้นี่ เพิ่นเหลาตอกเหลาไม้ คนจะอยู่เรือนเด้ครับอยู่เรือนเบิดทุกหลังเลย ครึกครื้นขนาด นี่เรือนสมัยเก่าของแท้นะครับจะมีปล่องเยี่ยมขาดบ่ได้เลยครับเพิ่นเอิ้นว่าปล่องเยี่ยมแต่ก่อนผมบ่ได้รู้จักนะครับผมมาเรื่อยๆเขาก็จะบอกว่าปล่องเยี่ยมปล่องเยี่ยมเขาว่า ผมอยากย่างเลาะเลยครับผมจอดรถแล้วผมก็อยากย่างเลาะนะ อยากสัมผัสอยากเบิ่งบรรยากาศอยากเบิ่งวิถีนะครับทางนี้ก็เด็กน้อยเล่นอู้กินส้ม กินส้มกินส้มกินส้ม กะด้อกะเดี้ย โอ้นี่เสาโทรศัพท์ตัวนี้ เออคือเสาสัญญาณโทรศัพท์ ป๊าด หิวข้าวเด้ <coughs> หิวข้าวเด้อยากกินข้าวเด้ ได้หยังกิน ปูตำบักหุ่งว้าดหนึ่งเบิ่งตำบักหุ่งถ้วยเดียวนับเบิ่งก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ปู้สิบเอ็ดพุ่นน่ะ เกือบสิบสองคนกินตำบักหุ่งถ้วยเดียวแซ่บบ่แซ่บบ่ อืมแซ่บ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 บ่ได้ โอ้นี่นะครับบรรยากาศเด็กน้อยครับเด็กน้อยมาเนาะอุ้ยอันนี้ก็กินข้าวปากเลยอุ้ย <laughs> ใส่ใส่ใส่คำแซ่บไหมเบิ่งดู ใส่ใส่โตโตคำแซ่บเบิ่งดู อ๋อแต่ละคนนี่ก็แซ่บได้ออุ้ยนี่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  โอ้ยุ่มยำยุ่มยำเลยไผซ่าบ่ได้กินเด้อไผซ่าบ่ได้กินเด้อมาเบิ่งแต่เฮาบ่ได้กินเด้ออืมเดี๋ยวทางหลังกับพ่อข้างหลังบ่ได้เอา สุดยอดเลยครับ อืม อืม อ๋อแซ่บบ่ล่ะอุ้ยแซ่บแฮงเว้ยอุ้ย อ๋อนี่นะครับกินด้วยความผมบางเด้อผู้ใดเป็นคนตำ หึ
นี่นี่นี่
โอ้นี่บ่คนตำโอ้ฝีมือดีนี่อนาคตแม่ค้าได้นี่แม่ค้าตำบักหุ่งบัดฟ้าหอยได้นี่ อนาคตเจ้าของห้านได้นี่ โอ้เบิ่งกินแซ่บซะได้ เฮ้ยว่ะ
โอ้ สุดยอดอีหลี นี่นะครับวิธีบรรยากาศตอนน้อยๆครับผมก็แบบนี้แหละครับยามเล่นยามเที่ยงพ่อแม่บ่อยู่ฮะก็พอกันหาอยู่หากินมีหยังก็พอได้อยู่ได้กินไป
อืมหมดแล้ว
<laughs> เดี๋ยวอ้ายซื้อขนมมาให้กิน
เลย
เดี๋ยวซื้อขนมมาให้กินหาเงินก่อนหาเงินก่อนหาเงินในกระเป๋าก่อนอื้ออันนี้ก็คำแซ่บเหมือนกันคำบักใหญ่หนึ่ง
กินน้ำเลย
กินอยู่บ่ปลาแดกหั่น
มันเต็มที่อย่างนี้
<laughs> เดี๋ยวหาเงินซื้อขนมก่อนครับ เห็นก็เป็นเรื่องโตนนะครับคือฮอดสมัยตะกี้แต่ก่อนเด้เนาะ หิวเล่นฮอด โอ้ย หิวข้าวบรรยากาศดีๆครับเสียงกระดิ่งงัวเสียงกระดิ่งควายอ่าต้น อ่าบักอันต้นบักขามต้นบักไฟต้นบักม่วงครับ เรือนสมัยเก่าดั้งเดิมครับพุ่นน่ะ การจ่ายไม้เพื่อจะเฮ็ดให้มันสวยงามเห็นบ่ครับตั้งไกลๆพุ่นโอ้บรรยากาศดีแรงครับ
นี่นะ
ห้องน้ำครับเป็นไม้ครับเป็นแป้นให้ขึ้นฮอดสมัยตะกี้เรือนเจ้าของครับ กินอิ่มกินแซ่บแล้วก็ปลา กินอิ่มกินแซ่บแล้วก็ปลาลิงปลาข้ามมาได้ขึ้นต้นไม้ต้นไร่บัดนี้ มาบัดนี้ไผสิมาเข้าแถวบัดนี้ มามาเรียนแถวมาเรียนแถวบัดนี้ เออ เออ ฮู้ใส่ใส่นี่นี่นี่ผู้นั้นผู้นั้นใหญ่กว่าหมู่นั่นผู้นั้นมานี่มาถือกล้องนี่เอาเด้อ ไม่ไม่ บ่ตัวเข้าแถวตัวเรียนแถวตัวคนแม่ค้าตำบักหุ่ง <laughs> เอาเฮ็ดจังไดเอาบัดนี้ ฮะ
ทูเอา
อิ่มอิ่มอยู่บ่กินตำบักหุ่ง หึ
อิ่ม
อุ้ยน่ารักแฮงสู้ลูกสู้เก่งแท้ มีบ่หลายครับเงินสิเบิดว่าคั่นนี่ไปค้นหาในกระเป๋าพ่อพอดีใบแสน อ่าเก่งแท้ อ่าคนละอันลูก คนละสองเนาะ อันนี้คือบ่กินตำบักหุ่งนำเขา เอามีดอันนั้นมีโอ้ย กินโลดกินโลดลูกได้แล้วกินโลด โอ้ย ถูเอาถูเอา เออหาได้ นี่เด้อยู่ปอได้แล้วนี่
ยังไม่ได้เห็นฉัน
ฮะยังบ่ได้เรียนบ่จักปีแล้ว
สองปีบ่าย
สองปีปลายแล้วอู้กินตำบักหุ่งงามๆกินตำบักหุ่งก็เป็นเลยครับน้อยๆนี่ เชื่อบ่ เด็กน้อยในบางคนผมเชื่อเลยว่า ผ่านไปสิบกว่าปียี่สิบปีมันก็ยังสิจำได้เลยครับบางคนนะครับว่ามีคนคนหนึ่งที่มาถ่ายคลิปแล้วก็มีอ่า พอแล้วมาถ่ายคลิปแล้วก็มาแจกขนมจังซี่นะก็จะเป็นความทรงจำหนึ่งของเด็กน้อยครับบางคนเด็กน้อยน้อยก็สิเป็นแบบลางๆเลือนๆนะคือผมบางเทื่อคือกันผมก็ยังจำได้ว่ามีคนสมัยกี้เนาะมาแล้วก็เอาขนมไข่เจียมมาแลกเอายางมาแลกจังซี่นะ <laughs> ถา ถา ใจเย็นเด้อให้เว้านี่เด้อ ผมยังจำได้เลยครับสมัยตะกี้สมัยเด็กน้อยเป็นเด็กน้อยจังซี่นะแบบอ่ามันเป็นภาพแบบบรรยากาศแบบจังซี่เลยแบบเพื่อนเก่าๆเพื่อนหยังมีซ่านมีหยังล้างถ้วยล้างจานอาบน้ำอยู่เทิงจังซี่นะครับอาบน้ำอยู่เทิงจังซี่แล้วก็มีงัวมีควายย่างในบ้านจังซี่นะครับทางแดงพร้อม
อุ้ย
ฮะจักปีแล้วนี่
สิบปี
สิบปีอยู่ปอใดสิบปี
ปห้า
ให้ถามแหน่ถามค่อยๆก็ได้ถามแห้งบ่ได้มันสิเข้ากล้องมีผู้บ่าวแล้วบ่
ยัง
<laughs> หยอกเด้อหยอกเด้อตั้งใจเรียนมันเก่งตั้งใจเรียนมันจบอันนี้เป็นแม่ค้าตำบักหุ่งนี่เป็นคนตำบักหุ่งนี่ได้ฝีมือนี่ได้ตำบักหุ่งสุดยอดเลยครับตำสู่หมู่กินตำผู้เดียวเลยบ่ตำกับไผแน่
ฟังก็อันนี้
โอ้แบ่งช่วยกันโอ้คือตำเป็นวะแซ่บอยู่บ่เมื่อกี้
แซ่บ
แซ่บแซ่บนะโอ้ยหน้าเป็นหยังหมอนี่ตกต้นไม้
ลองจะไหม
ฮะ
จะไหม
หน้าต้นไม้
แต่แต่โยไม่กินละม้าไม่ไหมเออ
อันนี้คนใหญ่กว่าหมู่ให้เบิดถุงเลย <laughs> หัวหัวกระดอกกระเดี่ยให้เบิดถุงเลยนี่ใหญ่กว่าหมู่เอากินหลายกว่าหมู่ได้โต <laughs> ไปบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายอ่ะเห็นแล้วคือฮอดตอนเป็นเด็กน้อยครับสมัยตะกี้แต่ก่อนก็เล่นแบบนี้แหละครับเล่นในขี้ดินขี้ดอนเล่นมันก็แก๊กจังซี่แหละครับแล้วก็ผมเชื่อเลยว่าต้นไม้ต้นนี้ในอนาคตต่อไปสิเป็นต้นไม้แห่งความทรงจำเพราะว่าผมก็จะมีต้นหนึ่งที่คือกันบางเทื่อบางต้นที่เคยเคยไปกินอย่างเช่นต้นบักสีดาต้นบักขามจังซี่นะครับผมก็แบบว่าอ่าผมก็เคยขึ้นจังซี่นะต้นบักสีดาต้นบักขามแล้วก็ต้นบักเฟืองจังซี่นะมันก็จะเป็นต้นไม้ความทรงจำอีกอย่างหนึ่งต้นไม้ที่อยู่เรือนก็คือต้นบักอ่าต้นบักหยังนะต้นบักหวดข่านะบางบ้านเขาสิเอิ้นบักหวดดอกบ่คือกันครับขึ้นเล่นขึ้นหยังมันสิม่วนนะครับสมัยแต่กี้เป็นเด็กน้อยเนาะพ่อแม่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะเราก็อยู่ตามบ้านตามพื้นตามเพกินก็กินแหน่หยังบ่แหน่ก็หิวฮอดแหน่ก็เมื่อยก็เล่นก็หยังไปแลงๆมาก็พ่อแม่มาหามาอันนี้จั่งได้กินจังซี่นะครับก็เห็นแล้วก็เหลือโตนอยู่เหลือโตนแล้วก็คิดฮอดสมัยแต่กี้สมัยเจ้าของแต่กี้นะครับใส่ๆๆแกะกินเบิ่งดูแกะกินเบิ่งดูแซ่บอยู่บ่มากินนำแหน่กินแหน่อ่าไอ้กินแหน่
ไหวละ
อ่าเอาของเฮาไปกินแล้วบ่ให้เฮากินนำเว้ยใส่ๆๆเบิ่งดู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  <laughs> โอ้ยอันนี้ก็หัวอย่างเดียวนี่ก็ได้แกะโลดกินโลดกินโลดลูกกินโลดกินโลดแซ่บๆบ่
จะลงเซ็ต
ค่อยกินอยู่เนาะอืมตำบักหุ่งตัวเดียวเขากินนำกันอืมคักแฮงไปบ๊ายบายอีกรอบไปไปแล้วบ๊ายบายลูกจ้ะอืมอืมอืมไปกันต่อครับขี่ซ่าๆครับไปเรื่อยๆครับบ่ต้องฟ้าวครับเฮาบรรยากาศแบบบ้านๆที่บ้านผาหอยเมืองไชบัวทอง เป็นจั่งใดเป็นตาเย็นเนาะ เย็นแล้ววะ <laughs> เย็นแล้ววะ ป๋อท่านี่คือเป็นตาคือเป็นตาแซ่บแท้ ป๊บป๊บป๊บ บัดเอิญกินข้าวมีน้ำเย็นบ่ มีน้ำใส่เย็นเย็นบ่ในตู้อ่าแล้วมาทางนี้ก็จะเองทางนี้พอดีเลยนี่บ่วิทย์จ้ะบัดนี้ป้าสาวบ้านพาหอยไผมีน้ำตกเย็นๆบ่
บ่มีแล้วมีแต่น้ำหวานเลย
ลูกละ มีน้ำหวานบ่
อืม
อ้ายบ่กินน้ำหวาน ฮู้อยู่ว่าเป็นหยังอ้ายจังบ่กินน้ำหวาน
จากแล้ว
อ้ายหวานพอแล้ว <laughs> น่ารักแฮงสาวบ้านพาหอย
นั่นนี่กินน้ำกินไหม
ก่อนก่อนสิกินน้ำไปถามชื่อก่อนได้บ่
ได้
อันนี้ชื่อ
มุก
อันนี้ชื่อ
ชื่อนี้
บ่นึกว่าชื่อมุกชื่อหม่ำแม่นบ่มุกหม่ำ
โบแมนได้
<laughs> มุกแม่นบ่ ชื่อมุกเนาะไอ้อันนี้ซะ หึ อิหยังอะ
เฮ้ยน่ะน้ำเย็นกินไหม
หึ หึหึ บ่เป็นหยังเดี๋ยวอ้ายเอานี่ก็ได้
ต้องแม่พัน
อ่าหยอกให้เลยบัดนี้ อ่าไอ้ไอ้ขอโทษไอ้ขอโทษลูกขอโทษขอโทษ ได้หยังกินข้าว
กินตับหุ่งครับแกงหน่อไม้มากินข้าวไหม
หิวข้าวพอดีได้นี่
กินไหม
<laughs> โดยโดยโดย เออ กระดอกกระเดี่ยกินข้าวกับปิ้งปลาปลาแห้งกับแกงหน่อไม้ก็ตำบักหุ่งปลาแดกตอนอีกต่างหาก <laughs> ตาแข็งเอ้านี่ให้เว้ยโอ้ยขอโทษขอโทษลูกบ่ได้เฮ็ดหยังดอกอะหยอกซื่อๆลูก
กินกินได้บ่ข้าวนะกินไหม
ฮะ
กินได้บ่ข้าวนะ
เว้าสู่ฟัง เห็นหน้าเจ้าก็อิ่มแล้ว <laughs> มี มีแห้งไปต่อแล้วบาดนี้ <laughs> น้องอืม ไปไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อ ไปให้กินแซ่บๆ <laughs> มื้อหน้าจังสิมากินนำใหม่เด้อ อืมมื้อนี้มื้อนี้อยากอิ่มแล้ว <laughs> กินมาว่าหันนี่อืม กินข้าวปุ้นแล้วก็มาว่าหันนี่ ไปสาวน้อยบ๊ายบาย ห้องไห้ครับอ้าบ๊ายบายเสยเว้ยโอ้ไปไหมไหมบ๊ายบายไหม
บ๊ายบาย
อ่าเป็นเว้ยเออเก่งแล้วเก่งแล้วว่าหันไห้กากๆ <laughs> น่ารักขนาดนี้แบบเพิ่นก็แบบเป็นกันเองนี่นะเอิ้นกินข้าวกินน้ำนะครับรถซื้อได้เอิ้นตอนแรกว่าสิบ่จอดนะเพิ่นเอิ้นก็เลยจอด เป็นฟีลแบบบ้านๆดีเด้อครับนี่ต่อมานี่เราก็จะมาพ้ออ่ากับ ทาง ลาดยางครับลาดยาง ทางลาดยางเลี้ยวซ้ายเข้าไซบัวทองครับเลี้ยวขวาเข้าไปทางเลขสิบครับ เอ้าไปไสล่ะน้องมุก ไปเฮือนเจ้าบ่ อ่าเดี๋ยวมื้อนี้อาจสิเว้าสู่ฟัง